สี่ สัญญาณที่กำลังจะบอกว่าคุณนะคะ แผนกของคุณกำลังแยกตัวออกมาจากแผนกต่างๆในองค์กรนะคะทำให้ งานของคุณไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรค่ะ สัญญาณที่หนึ่งค่ะ คือการที่คุณโฟกัสเฉพาะเป้าหมายของแผนกคุณค่ะ ไม่ได้มองเป้าหมายขององค์กร หรือเป้าหมายขององค์รวมทั้งหมดนะคะ สัญญาณที่สองค่ะ คือการที่คุณนะคะ เริ่มที่จะสร้างเงื่อนไข เวลาที่จะมีแผนกต่างๆ เข้ามาขอความช่วยเหลือของคุณ คุณเริ่มที่จะมีเงื่อนไข และสัญญาณที่สามนะคะ คือการที่คุณเริ่มที่จะโยนความผิดหรือว่ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้น แต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ครั้งนั้น คุณไม่ได้มีความเอี่ยวด้วยเลยนะคะ และสัญญาณสุดท้ายค่ะ คุณมักจะขาดการสื่อสาร เวลาที่ในองค์กรมีการสื่อสารอะไร คุณมักจะไม่รู้เรื่องจะไม่ทราบนะคะ ลองเช็คตัวเองดูนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนที่ยังไม่ได้อยู่ในทีม โดยที่เป็นทีมใหญ่ทั้งองค์กรนะคะ แสดงว่าเราไม่ได้มุ่งไปที่เป้าหมายเดียวกัน ให้เราลองปรับจูนตัวเองนะคะ ให้เข้ากับแผนกต่างๆ เพื่อเป้าหมายขององค์กรจะได้ประสบผลสำเร็จค่ะ